ฝรั่งนะครับเขาก็มีสุภาษิตบอกว่า time flies นะครับก็เหมือนว่าเวลาเนี่ยบินเร็วเป็นจรวดเลยใช่ไหมครับและเพื่อเป็นการที่ดีเราต้องควบคุมเวลาได้เราก็จะเป็นเหมือนนักบินเราเป็นเหมือนไพลอตเราเป็นเหมือนคนขี่จรวดนั่นเองนะครับเอาละครับเรื่องการทำอาหารก็เหมือนกันถ้าเกิดเราบริหารเวลาได้ดีก็จะเป็นสิ่งที่ดีเช่นกันนะครับสำหรับจานอร่อย10นาทีจานต่อไปจะเป็นจานเมนูพาสต้าที่มีกลิ่นอายความเป็นไทยผสมอยู่ด้วยนะครับนั่นก็คือเฟตตูชินี่ปลาหมึกผัดผงกะหรี่ครับซึ่งพาสต้าจานนี้นะครับพลเลือกเส้นเฟตตูชินี่ขึ้นมานะฮะเนื่องจากว่ารูปทรงของเขาเนี่ยครับเขาจะมีความแบนอยู่ในตัวด้วยนะครับจะทำให้มีความรู้สึกว่าคล้ายกับก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กบ้านเรานะครับแต่เนื้อสัมผัสเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งรูปแบบนะครับซึ่งเวลาที่เราจะต้มเส้นให้ได้ระดับ al dente นะครับคุณผู้ชมต้องดูตรงนี้ฮะ7นาทีตรงนี้เขาบอกไว้นะครับ7นาทีนี่คือ7นาทียังไงครับ7นาทีตั้งแต่น้ำเดือดดังนั้นการบริหารเวลาของเราก่อนอื่นเราเข้าครัวปุ๊บเราต้องตั้งน้ำต้มไว้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับที่เราจะต้องใส่เกลือลงไปด้วยนะครับ ใส่เกลือลงไปในน้ำนะครับแล้วก็เตรียมเส้นนะฮะพลจะทำทั้งหมดสำหรับ1คนทานนะครับเอาละล่ะหลังจากที่เราใส่เส้นลงไปเวลาของเราก็เริ่มต้นแล้วครับ เส้นของเราใช้เวลาในการต้ม7นาทีนะครับนั่นหมายความว่าหลังจากเส้นสุกดีแล้วผมมีเวลาเพียงแค่3นาทีที่จะทำให้จานนี้จบลงอย่างสมบูรณ์นะครับเพราะฉะนั้น3นาทีนั้นเราต้องใช้อย่างคุ้มค่านะครับโดยการที่เราจะเตรียมหั่นส่วนประกอบทุกอย่างที่เราจะต้องใช้นะครับไม่ว่าจะเป็นต้นหอมนะฮะ เราก็จะหั่นไว้เป็นท่อนๆครับ พริกชี้ฟ้านะครับผมใช้ประมาณครึ่งเม็ดก็พอแล้วครับ ถ้าใครไม่มีครึ่งช่ายนะฮะจะใช้เป็นเซเลอรี่ก็ได้นะครับ ใส่หอมใหญ่ด้วยนะฮะผมจะซอยให้เป็นเส้นใหญ่ๆประมาณนี้นะครับ จะสังเกตนะครับว่าผมจะเลือกที่จะหั่นผักก่อนนะฮะให้เสร็จเรียบร้อยเลยแล้วเดี๋ยวเราก็มาจัดการกับเจ้าปลาหมึกของเรานะครับทำความสะอาดเขาให้เรียบร้อยนะครับ บ้างหยาบๆนะครับในส่วนประกอบของตัวซอสผมใช้นมข้นจืดนะครับประมาณ2ช้อนโต๊ะครับ แล้วก็ผงกะหรี่ประมาณ2ช้อนชาครับ ผสมทั้ง2อย่างให้เข้ากันก่อนนะครับ เสร็จแล้วเราใช้ไข่ไก่นะครับ1ฟองครับผม ตัวไข่ไก่นี่เราตีแค่หยาบๆก็พอนะครับไม่ต้องให้เนียนดีนะครับ สุดท้ายเลยนะครับอันนี้คุณผู้ชมจะต้องมีนะฮะ เพราะเป็นตัวที่เพิ่มสีสันแล้วก็ความหอมให้กับเมนูผงกะหรี่ของเรานะครับนั่นก็คือน้ำมันพริกเผานะครับปกติแล้วน้ำมันพริกเผาเขามีขายแยกนะครับเราใช้จำนวน เยอะเหมือนกันครับ1ช้อนโต๊ะครับเราไม่ต้องคนนะครับเราทิ้งเขาไว้ในลักษณะนี้เลยครับเพิ่งผ่านไปแค่4นาทีเองนะครับ เรามาทอดปลาหมึกของเราก่อนก็ได้นะครับคนใส่น้ำมันในกระทะนะครับ คอยให้น้ำมันร้อนดีนะครับแล้วก็ค่อยใส่ปลาหมึกที่เราเตรียมไว้เนี่ยครับลงไปครับ แค่แป๊บเดียวเท่านั้นนะครับ เรานำกลับมาพักไว้เลยครับหลังจากนั้นนะครับพลก็ลดไฟลงต่ำเลยครับใส่ส่วนประกอบที่เมื่อกี้เนี่ยนะครับเราพักไว้ลงไปครับ เราค่อยๆเขย่านะฮะ คุณผู้ชมเห็นไหมครับน้ำมันเขาจะไม่รวมตัวกับไข่นะครับตอนนี้เส้นของพล7นาทีได้แล้วครับ ผมเอาเส้นเนี่ยนะครับมาวางบนไข่เลยครับ ปรุงรสนะครับซอสหอยนางรม1ช้อนโต๊ะนะครับซอสปรุงรส1ช้อนชา แล้วก็น้ำตาลนะครับไม่ต้องเยอะมากนะครับประมาณครึ่งช้อนชาครับ เราค่อยๆคนเลยฮะ ให้ทุกอย่างเข้ากันนะครับณตอนนี้นะครับเราเร่งไฟได้แล้วครับ พอเส้นเริ่มที่จะแห้งขึ้นเล็กน้อยนะครับผมใส่หอมใหญ่ลงไปครับแล้วก็ใส่ปลาหมึกนะครับที่เราพักไว้กลับลงไปครับ ตามด้วยต้นหอมที่หั่นเป็นท่อนนะครับ ขิงช่ายครับ แล้วก็พริกชี้ฟ้าทั้งหมดเลยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเฟตตูชินี่ปลาหมึกผัดผงกะหรี่ของพลนะครับเวลาเพิ่งผ่านไปแค่9นาทีเองครับ แต่งหน้าด้วยใบขึ้นช่ายสวยๆอีกใบหนึ่งก็เรียบร้อยแล้วครับก็เป็นอีกหนึ่งจานอร่อย10นาทีที่พลนำมาฝากคุณนะครับกับเฟตตูชินี่ปลาหมึกผัดผงกะหรี่ครับ